สูงเนี่ย กูเห็นหม่องปลูกแล้ว <laughs> สิมาปลูกข้างหลังนี่จะ เขาเอาหญ้าออกนะ ก็ขนฟืนออกนี่ก็ยังเป็นตามีหม่องปลูกอยู่ <coughs> มันมีจักในถุงหนึ่งเพราะลอยในอยู่บ่ <laughs> ถือ ในละ2 บาทกว่านี่กันซั่น <coughs> เฮาถือนายทุนควบคุมเบิด เมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ผัก เก็บไว้เฮ็ดเองบ่ได้ ฮอดหมาฮอดแมวพู้นแหล้ว เขาทำหมันมาตั้งแต่บ่ทันใหญ่พู้น ปลาคือกัน <laughs> สู้เขาบ่ได้ ฮอดชาวนาเฮ็ดข้าวขายก็คือกัน เขาควบคุมราคาไว้เบิด ให้เราหลงเข้าไปในกลไกเขาน่ะ ถ้าไม่เป็นสมาชิกก็บ่รับประกันราคา ก็ต้องไปเป็นสมาชิกนั่นสมาชิกนี่ ก็สิได้ขายง่ายขึ้นนะ <coughs> แผ่นดินมันเท่าเดิม จำนวนผู้คนมันก็มากขึ้น มันก็สิมากขึ้นไปเรื่อยๆเดะ บ่ลดลงนะ มากขึ้นไปเรื่อยๆ แผ่นดินบ่ได้งอกไปนำเดะ มาถมเอาทะเลติล่ะบาด ถมเอาห้วยเอาหนอง รุกล้ำป่า โค่นป่า ตัดป่า ภูเขา อยู่หม้องใดคนก็ไปอยู่ไปถางไปเบิดนะ ไปมาก็เป็นปฏิปักษ์กับสัตว์ป่าติล่ะบาด กับช้าง ม่วนบ่นี่ เฮาน่ะไปรุกล้ำพื้นที่เขาหั้นนะ เขาก็สิบ่มีหม้องอยู่ ทางเขาเคยเที่ยว เขาก็เที่ยว ทางเขาเคยหากิน เขาก็หากิน เห็นบ่เขามีร้องเพลง คนก็หากิน สัตว์ก็หากิน เราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน บ่ได้ที่ละบาดของ พอมาลุยของคนก็มีเจ้าของแม่นบ่ล่ะ เราจะได้ยินข่าวว่าช้างถูกไฟช็อตตาย ช้างกินถูกสารพิษตาย ถูกยิงตายอยู่เรื่อย แต่ว่ามีแม่ออกผู้หนึ่งเพิ่นใส่บาตร งูสิงแล้วขึ้นเฮียนขาน้อยเพิ่นว่า มันสิเป็นหยังอยู่บ่ มันบ่เป็นหยังดอกว่า ของคนลุกล้ำที่อยู่เขาไปหมด เขาบ่มีหม้องอยู่หม้องเซา เขาก็ไปทั่วทีปที่ละงูสัตว์ก็ดีนะ จั่งว่า ไปหัวนา เห็นงูเห่า โอ้ย แล่นดังเสือดังเสยมา มาเถียง มาเอาเสียม สิไปฆ่างู ย้านไม่ย้านงู <laughs> ย้านงูแล้วไปฆ่าเขาบาด แทนที่สิหนีออกจากเขามาไกลๆ มันก็บ่สามารถสินำตามเรามาได้แล้ว บ่เอา นะ ถ้าเรากลัว เราก็หนีออก หลีกเล่นออกจากงูตัว นี่บ่หลีกบ่เล่นออกแล้วนะ จักสิเอาอิหยัง ลางเทื่อเราก็สอนขึ้นไป พิจารณาเบิ่งนะ เรื่องของมวลนี่ จั่งว่าไปงานวัดใหม่เพิ่นสร้างศาลา สร้างกุฏิ ถวายกุฏิ เมื่อวานนี่ คนก็บ่หลายหรอก มีแต่ผู้เฒ่านะ ส่วนมาก คนหนุ่มคนสาวมีพละกำลังก็ยากนำทำการทำงาน บ่หาก็บ่ได้กินนะ ก็หาแข่งขันกันหา บางคนกินข้าวเช้า บ่ได้กินร่วมพาเช้ากับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องแหล้ว ปั้นข้าวกินย่างไปนำ กระเป๋าห้อยไหล่แล้วก็ย่างไปหารถท่ารถเขา สวยแหน่ก็บ่ได้ สิบ่ทันรถเขา อยู่บ้านนอกเฮาก็รายจ่ายบ่น้อย ถ้าเฮาบ่ประเมิน บ่ประเมินสถานะ บ่ประเมินกำลังเจ้าของ แต่ก่อนน่ะเว้าแบบมาดมั่นเลยเด้ โอ้ย สิไปย้านอิหยัง บ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ สำบาย อยากกินปลาก็ลงห้วยลงผับพู้น บ่อึดบ่อยาก คนบ้านเฮาเว้าแบบมั่นใจในเจ้าของ คุมื้อนี้ล่ะ อยู่บ้านนอกก็มีรายจ่ายต่อเดือนบ่แม่นน้อยน้อย ไสสิค่ารถรับส่งโรงเรียนรายเดือน ไสสิค่าให้ลูกไปโรงเรียนมื้อละหลายสิบบาท สิ้นเดือนมาจ่าย หากันบ่ได้อยู่ได้เซาติล่ะบาด สถานการณ์มันบีบบังคับ คนก็เลยไกลออกจากวัดไปเรื่อย ไกลออกจากวัดไปเรื่อย เหลือผู้เฒ่า พอรู้จักวัดก็ไคแหน่ ผู้ลางคนบ่รู้จักวัดแล้ว จักวัดเป็นจั่งใด จักพระเป็นจั่งใดก็บ่รู้จัก คุกรุ่น ขุ่นอยู่กับบ้านกับเรือนกับลูกกับหลานอยู่หั้น แดดออกจักหน่อยนี่ก็ไปละ ยามนี้ลงหากบเสี้ยนละบาดนี้ ลงหาขุดกะปูนำไร่นำนาพู้นน่ะ คนก็คับแคบขึ้นมาเรื่อย เห็นแก่ตัวบาด ไปขุดปู ขุดจิหล่อ ขี้โปม ม้างกันแท้กัน โอ้ย ลงคลิปประจานกัน สิฟ้องร้องกัน ที่ส่วนบุคคลนะ เพิ่นว่า <laughs> แต่ก่อนน่ะเอิ้นกันไปขุด ไปขุดนากูพู้นสู อย่าให้มันหลาย เพิ่นว่า <laughs> ปูก็ดี จิ้งหรีดก็ดี นี่เดี๋ยวหัวพ่อเพิ่นได้ฮ้ายเด็กน้อย มาหาขุดจิหล่อในวัด เป็นกรรมตัว เกิดมาสิตาโกนบางอย่างดอก ขุดก็บ่จักถมนะ ขุดตัว มันว่า ปากเป็น <laughs> เด็กน้อยมันปากเป็น ขุดตัว อีแม่มันบอกมาขุด มันว่าสิป่นมาจากหั้น <laughs> หลวงตาก็นำซี้ขวยขี้โปมบอกมันบาดนี้ <laughs> พุ่นขุมหนึ่ง พุ่นขวยหนึ่ง พุ่นขวยหนึ่ง ผลประโยชน์มันเอื้อกันเป็นจั่งซั้น สังคมมันเป็นจั่งซั้นเด้คุมื้อ ถ้าผลประโยชน์มันเอื้อกันนะ มันอำนวยความสะดวกให้กันโลดนั่นนะ สังคมมันเป็นแบบนั้น จั่งว่าป่าดงพงไพรก็แผ้วถางไปเบิด ภูเขาก็เป็นภูเขาหัวล้านไปเบิดนะ เฮาสิเห็นพายุเกิดขึ้นเห็นบ่ ลมฝนมาท่วม เสียชีวิต เสียทรัพย์สิน จักหยังเป็นหยัง มานึ่งพึ่งพืชไปแหละ โลกสมัยคุมื้อมันวิปโยคไปเบิดนะ ฤดูกาลก็ผันเปลี่ยนไปบ่ตรงตามฤดูกาลละ จักหยังเป็นหยัง ย้อนจิตใจคนมันห่างออกจากศีลจากธรรม เพิ่นจั่งว่าศีลธรรมบ่กลับมา โลกาสิวินาศนะ เพิ่นเว้าให้ฟังทางศรีสะเกษพุ้น ไปเกี่ยวข้าวก็ระวัง เอาเหล็กเส้นไปถิ่มไว้นำป่าข้าว ให้เขาเกี่ยวถืกเหล็ก รถเพพัง หากินบ่ได้ บางหม่องก็รถต่างถิ่นเข้าไปเกี่ยวบ่ได้ ถ้าบ่เสียเงินให้พวกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเขา ยังบ่ มันหากินยากไปเรื่อย มันหากินยากไปเรื่อย จิตใจคนมันก็คับแคบไปเรื่อยทีละบาด ประจวบกับศีลธรรมก็บ่ได้ประพฤติปฏิบัติ วัดบ่ได้เข้า พระเจ้าบ่ไหว้ บ่รู้จักคำว่าเสียสละ มีแต่ความละโมบโลภเกิดขึ้นกับจิตใจเจ้าของ มันสิยังหยังดอก บางคนเฮาก็เบิ่งติ เห็นบ่เป็นข่าวเป็นคราวอยู่ ตกทุกข์ได้ยาก น้ำท่วม เขาสิไปซอยก็ก่นด่าไล่ยิงเขาปานนั้นนะ ปล้นเบี้ยเขา ลักของเงินในตู้ ATM งัดแงะกัน บางคนก็มีผลประโยชน์กับน้ำท่วม บางคนก็มีผลประโยชน์บนคราบน้ำตา ความลำบากทุกข์ยากของบุคคลอื่นน่ะนะ เพิ่นจึงว่า คนบางกลุ่มก็หาทำนาบนหลังคนนะ มีผลประโยชน์กับความทุกข์ ความลำบากของผู้คน จิตใจคนเฮา โดยเฉพาะเมืองไทยเฮาก็สงสาร เห็นบ่ พระก็มาหากินนำงัวทีละบาด หากินนำควาย หากินนำปลาหน้าเขียง แม่ออกแม่ตนสมัยคุมื้อนี้ก็หากินไป สารพัดไป มันเบิดไปแล้ว ศีลธรรมบ่กลับมา โลกาสิวินาศ แม่นนะ โลกาก็คือผู้คนทั้งหลายนั่นติล่ะ จิตใจของผู้คนทั้งหลายมันคับแคบ โกรธก็ง่าย ใจร้อน โมโห โทสะจริต บ่มีเหตุมีผลดอก เอาตนเองเป็นใหญ่ไว้นะ มันจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ที่ว่าอีหยัง เรื่องขี้หมาซื่อๆ มันยังเอาศาสตราอาวุธมาทำลายซึ่งกันและกัน ของเลี้ยงหมา มันยามเช้ามาเพิ่นจูงจังเจาะจังแจ๊ะ ไปขี้ใส่หน้าบ้านเขา <laughs> เลี้ยงหมาเก็บขี้หมาแล้วก็เอาปูนเต้าข้ามไปครัวเขานะ ข้ามไปบ้านข้างกันจั่งซี้นะ บอกกันแล้ว เตือนกันแล้วก็บ่ฟัง สุดท้าย บันดาลโทสะ ยับยั้งความโกรธบ่ได้ ก็จับศาสตราขึ้นมานำกันทนตัวบาด เป็นทรงนั้นใด สมัยคู่มื้อนี้ ระมัดระวังดีๆ พระสงฆ์องค์เจ้าเฮาคือกัน สิไปเดินสะเปะสะปะคือเขาก็บ่ได้ จักมีหน้าที่ จักมีอำนาจจั่งใด จอดรถขอตรวจใบสุทธิ ขอตรวจ ก็แม่นก็มีอยู่ดอก พวกคนมาปลอมบวชเป็นพระ ก็มีอีหลีอยู่ดอก แต่ว่าผู้คนทั้งหลายที่ไปตรวจสอบกันสะเปะสะปะ จักมีอำนาจอีหยังจั่งซี้นะ เฮาโฟกัสมาเบิ่งคนคู่มื้อนี่มันทำเกินหน้าที่เจ้าของ โดยบ่คำนึงถึงว่าคนเฮานี่มันดี ดีได้ แต่ว่าอยากให้มันเด่นกว่าเขานะ ดีได้ แต่ว่าอย่าเด่น เด่นได้ แต่ว่าอย่าอยากดังนะ <laughs> คันถ้าดีแล้วอยากเด่นอยากดังนั่น โอ้ย ว่าเป็นไฟ เขาเอาน้ำมอดไฟถ่านนั่นแหละ มันก็สิจูดเบิดไปเรื่อย เบิดไปเรื่อยนะ เป็นจั่งซั้นใด แต่ว่าเฮาพิจารณาเบิ่งหั้นนะ พระเจ้าพระสงฆ์เฮาคือกัน ในยุคสมัยคู่มื้อนี้ต้องเจียมเนื้อเจียมตน ดำรงอยู่ในธรรมวินัยนะ เอาพออยู่ได้เป็นไปนะ สู้ไป พิจารณาไป แต่ก่อนเฮาอยู่กับครูกับอาจารย์ โอ้ย เพิ่นส่ำมีแนวข่มเหงนั่นนะ ที่จริงไม้ข่มเหงที่เขาไปเผาศพนำป่ากองฟอนแต่ก่อน มันก็เป็นคติธรรม ให้เฮาได้ฉุกคิดอยู่เด้ ถ้าไม้ข่มเหงบ่ดี ห่วย <laughs> เห็นบ่ พ่อใหญ่หนึ่งตะกี้ลาวบ่ทันบวช เป็นผ้าขาว ลาวสิมักไปอยู่นำป่าช้า มักไปอยู่นำอันนี้ วันพระ ลาวก็สิมีบริวารของลาว ไปทำวัตรนั่งสมาธิ ลาวเว้าขึ้นมา ฮู้จักผู้นั้นสิตาย ผู้นี้สิตาย ผีนี่มาคุยกับลาวอยู่เรื่อยนะ อยู่ไปอยู่มาหลานชายลาวตายบาด ก็ไปเผาตามประเพณีบ้านเฮานั่นล่ะเฮ็ดกองพอนขึ้นแล้วก็เผาไม้ข่มเหงพาดซ้ายขวา เผา ค่ำสิได้เผากับเพิ่นเนาะ 4 โมง 5 โมงพุ่น ไปพากันเมือซะเราบอกลูกบอกหลานเรากูสิเบิ่งเองดอกก็แล้วว่า ไม้ข่มเหงมันบ่ดีที่ว่ามันเราไปเบิ่งแล้วห่วยคนน่ะนั่งขะเมาะอยู่ข้างกองฟอนตัวบาดนี้ <laughs> ไม้ข่มเหงมันขาดก่อน คนเฮาเส้นเอ็นมันก็ตึงก็เคลื่อนก็เป็นจังหวะให้คนดีดออกจากกองศพดีดออกจากกองฟอนแต่ว่า มันนั่งขะเมาะอยู่ข้างกองฟอนห่วย ผู้เดียวจะเอาขึ้นจั่งใดได้ล่ะ ผู้เฒ่า สิไปเอาขึ้นใส่กองฟอนก็ว้อยเขียวค่ำคืนมา หาลูกหลานอยู่เทิงบ้านไป พากันไปเอาศพขึ้นใส่กองฟอน พอศพขึ้นเดียวเมื่อนำลูกนำหลาน <laughs> บ้านบ่อยู่เลยแต่กี้แล้วว่าคุยกับผีได้ <laughs> ยามวันพระไปอยู่ผีปราสาท ผีมาเว้ามาคุยนำ มันเผาหลานไม้ข่มเหงบ่ดีแล้ว นำลูกนำหลานมาเอาขึ้นใส่กองฟอน ไม่ละ บ่อยู่ซ้ำบาดเมื่อนำเขาซ้ำนะ เฮามาเบิ่งว่าไม้ข่มเหงก็คือคำสอน แนวดีๆนั่นน่ะคือพ่อแม่เฮาเพิ่นบอกเพิ่นสอนเรื่อง ดีๆไว้ เฮาก็มีความเกรงเกรงย้านผิดย้านบ่ถูกต้องย้านถูกแส่ย้านถูกดุถูกว่า ย้านหลายอย่าง ทำให้ความเห็นแข็งๆแน่ลูกเต้าก็อยู่ใน ขอบในเขตอยู่ในคำสอน ขยับเข้ามาหาเรื่องพระ ไม้ข่มเหงก็เรื่อง ธรรมวินัยนี่ล่ะเป็นตัวข่มเหงจิตใจบ่ให้นักบวชทะลุไปตามความอยากอำเภอใจเจ้าของน่ะนะ ถ้ามองได้ไม้ข่มเหงบ่ดีขอวัดปฏิบัติบ่มีนี่มันก็สะเปะสะปะไปเรื่อย เฮาสิเห็นคุมื้อนี้พระเจ้าพระสงฆ์แต่งตัวคือจั่งญาติโยมไปเรื่อยบ่จักเสื้อนั่นบ่จักเสื้อนี่ ไปเมื่อวานคือกันโอ้เขาใส่เสื้อแบบโก้เด้อแบบ เสื้อกันหนาวไหมพรมแขนยาวอย่างดี ห่วย มันบ่ต่างจากโยมเลยเด้ คุมื้อมีเสื้อกันหนาวมีชุดพระใส่สำหรับทำงาน แต่ก่อนครูบาอาจารย์ เพิ่นบอกให้ฟังเหตุการณ์เหตุงาน ก็มีแต่ผ้าอาบน้ำฝนนี่แหล้วมัดผูกไหล่ไว้นะ ทั้งพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ทรงไว้โดยข้อวัตรปฏิบัติสายหนองประโพงเฮา เว้าผู้ทรงไว้ วัดที่ทรงไว้เด้ ยังบ่ได้หลงไปนำทั้งโลก ยังเอาผ้าอาบน้ำฝนนี่มัดไหล่คอปกไหล่ไว้กันแดดเผา กันลมเท่านั้นเอง บ่ได้มีเสื้อผ้าใส่คือฆราวาสญาติโยม คือพระสมัยนี้นะ ผู้ทะลุออกไปจั่งซั้นก็คือ ไม้ข่มเหงมันบ่ดีนะ นี่ปริศนาธรรมโบราณเขาเฮ็ดให้ฉุคิดนั่นนะ เฮามันบ่ฮู้จัก บ่คิดว่าไม้ข่มเหงมันบ่ได้เป็นปริศนาธรรม คิดว่าแต่เอามาข่มบ่ให้ศพดิ้นตกออกมาจากกองฟอนซื่อๆ ที่จริงมันบ่งบอกถึงศีลธรรม บ่งบอกถึงคำสอนพ่อแม่ บ่งบอกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ เป็นตัวบังคับจิตใจเฮาไว้ บ่ให้มันลิ่งโลดโผดผาน ทะเยอทะยานไปในความอยากในกามคุณทั้งหลายจั่งซั้นนะ จั่งซั้นเด้ ในการเป็นอยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์เฮา จั่งสิเจริญก้าวหน้า ญาติโยมคือกัน ถ้าจิตใจมันโลดโผน มีแต่ความอยากออกหน้า ผัวหาเงินมื้อละ 400 เมียอยู่บ้านซื้อของทางออนไลน์ 450 มันสิยังหยังล่ะบัดนี้ <laughs> กดปั๊บ กดปั๊บอยู่เรื่อย แล้วก็มาส่ง แล้วก็มาส่งอยู่เรื่อย <laughs> เอา เว้าให้ฟัง